สวัสดีค่ะน้องปายนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ การขึ้นถ้ำนาคาหรือว่าการเตรียมตัวไปถ้ำนาคานั่นเองค่ะ ไปลองชมกันเลย
เรานะคะก็ได้ออกกำลังกายกับน้องนะคะ ก็รู้นะคะก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะที่เราได้เตรียมตัวกันนะคะ การออกกำลังกายก็จะประมาณนี้ค่ะ เล่นเวทนะคะ เดินลู่วิ่งนะคะ ปั่นจักรยานค่ะ แล้วก็ไปวิ่งที่พุทธมณฑลนะคะ เป็นวัดที่อยู่ในสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ วิ่งขึ้นเนินนะคะ วิ่งขึ้นแบบเป็นขึ้นลงทั้งหมดแปดรอบนะคะ วันแรก วันที่สองก็แปดรอบเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือภาพวันที่สองค่ะ ใครอยากไปไหว้พุทธมณฑลก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเราไปฝึกซ้อมที่ภูหินร่องกล้าหรือลานหินปุ่มนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไปดูกันว่าเราจะถ่ายรูปอะไรมาบ้าง สวยมาก เราก็ถึงถ้ำนาคาแล้วนะคะ เส้นทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นบันไดชันๆนะคะ พวกเรานะคะก็ขึ้นยะได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ขึ้นไปไม่งองแง ไม่ปวดเมื่อยเท่าไหร่เลยค่ะ สรุปนะคะที่น้องปายขึ้นมานะคะ ก็ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แต่ก็อย่าลืมเตรียมพร้อมร่างกายกันนะคะ
สำหรับใครนะคะที่ดูไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปทำตามนะคะ เพราะว่าจะได้ขึ้นถ้ำนาคาและสนุกสนุกๆนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย งั้นไว้สำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ